เอาพี่แอนสวัสดี FC เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงแอนใช่ไหมนี่
หือ
เสียงแอนไหม
เสียงแอนค่ะแอนจ้า
น้องแอนสารคามเหรอ
แอนสาวสารคาม
บอแมนคนละคนคนละคน
โอ้แอนกระนวลใช่ไหมนี่
แอนกนวลค่ะ
อ๋ออันนี้บอยอุบลใช่ไหม
บอยอุบล
อันนั้นบอยอุบลผสมพันธุ์งัวบอยสารคามผสมพันธุ์คน
ผสมหลอดน่ะ3,000แต่ว่าผสมฟรีผสมตัวจริงฟรี
เออเลือดร้อยเลือดร้อย
สวัสดีค่ะพี่แมน
พี่น้องทางบ้าน
บ่ได้ไปจ้อย แม่นอันนัดกันกับพ่อวันที่7 กันยา
7 กันยา
เออวันที่7 กันยาพ่อสิพาจัดอยู่บ้านไอ้นก
ครับผม ไอ้บอย น้องแอนพูดเพราะว่า
เออ
FC ไอเขามาหลายหลายมาให้กำลังใจ
เออ
อ๋อ
ดีแล้วนี่เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นใจดีแล้วเอาใจซอยอยู่เป็นห่วงเว้ากับพ่อทุกมื้อเลย ไอ้เว้ากับพ่อทุกมื้อแต่ว่าบ่อยากกวนเจ้าแหมเอาใจความรู้สึกอยู่ ก็สู้ๆมัน
ครับ
ทุกอย่างมันเริ่มต้นไม่ได้เฮาก็ยังเป็นแบบสายเลือดนักสู้อยู่
ครับผม
เจ้าบ่ได้หยุดอยู่แค่นี้ดอก มันมั่นใจว่ามันต้องเดินได้มันอาจจะดี กว่ามือที่ผ่านมาก็ได้ แต่เกณฑ์
ขอบคุณหลายๆได้เด้อน้องแอน ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
FC หลายบักครับ
เป็นกำลังใจให้
มีแต่คนฝากความคิดฮอดหา
เป็นกำลังใจให้เด้ออ้าย
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวฝ่ากว่างเด้อให้ขึ้นจอยพี่น้องเมืองก่อนว่ากูเอาผู้เดียวคือกู
โอ้ ขึ้นจอ
เพิ่นขึ้นจออยู่เดี๋ยวนี้
อหย่าง
เพิ่นขึ้นจออยู่
อันเล่นดนตรีคอยเต้ยใส่บ่ได้ติเต้ยทางออนไลน์ดิแหม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวหลาสิลองแทนดอกจ้าพี่
เอาลองเฮ็ดเบิ่งได้ไปยัง
ติดต่อพศรักให้คอยแหน่
พักผ่อนซะ จะสมาเตยท้อ
อัน
แบบแม่ตะเอง
อหย่างเพลงแบบเพลงมาดังบ่ร้องบ่ร้องครับไว้มาดัง
แบบแบบ
เออ
อหย่างแบบเพลงมาดังครับไม่ร้องหรอกจ้า
อันมื้อนี้มีงานแหมคันบ่มีงานข่อยไปแล้ว
กูว่าเงือด
จักรพันธ์
กูเงือดจุบเลยจ้างสูงกูจะหูจุดเลยนี่
โอ้ยรอคือว่าอึดแต่คนที่จ้างตู้เต็มหมดปีกฮือหุ่น
เขาอืดจุดเขาอืดคนสิจ้างพนันตี
มันก็ซอยบ่ได้ล่ะเฮ็ดจังไดเนาะ
ขอบคุณ FC บ้านเอบีให้แน่นบอยแอนบอยเพื่อมันเข้ามาบอกย่างหลาย
อ๋อขอบคุณบ้านเอบีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ยังให้การสนับสนุนนะคะปิ่นหมอลำนะคะพี่แม่นจักรพันธ์นี่ก็คือพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่ในวงการแล้วก็หักแพงบ่ได้ถิ่ม เหมือนวันนี้บ้านเอบีก็ไปให้ใจแทนแอนกับพี่บอยนะคะเพราะว่าเราเองที่อยู่กรุงเทพเราอยู่ กรุงเทพประมาณดาวจนถึงสิ้น ก็ได้ไป เป็นกำลังใจ บ้านเอบีกับเขาไปให้กำลังใจแทนพลังกับไปเด้อ
เงินแม่
นั่งอยู่ดินี่
ครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆบ้านเลยนะครับทั้งบ้านแอนอรดีบ้านเอบีบ้านแฟนบอยสิริชัยแล้วก็แฟนคลับของหมอลำใจก้อยทุกๆท่านที่ไปเหมือนกับไปเป็นตัวแทนให้กับบอยครับแอนได้ไปตอยตรงกำลังใจให้กับแม่นจักรพันธ์ นะครับก็ขอให้คนสู้ๆนะครับผู้ใดสนับสนุนนี้ขอให้ช่วยกันทุกคนครับผม
เว้าแม่
เอาเว้าเนี่ย
คอยซึ่ง
เจ้าสิให้ติ
ฮะ
เจ้าสิให้ติ
คอยว่ามีน้ำตาดอก
สีไฮหรือสีหัว
เพื่อพี่บ้าให้ไปโน่นนี่